สวัสดีครับ คลิปนี้จะเป็นคลิปแนะนำการฉีดพ่นปุ๋ยทางใบนะครับ ก็เราจะพ่น ปุ๋ยทางใบสูตร 15-2-17 นะครับ ช่วยในเรื่องของการสร้างดอกแล้วก็บำรุงราก ให้ดูหัวพ่นครับ มันจะงอขึ้น ก็ การพ่นนะครับ ปุ๋ยทางใบเราสมควรที่จะพ่นก่อนแสงแดดจัดนะครับ ก็ไม่ควร เกิน 8 โมงเช้านะครับ เพราะว่าถ้าพ่นตอนแสงแดดจัดเนี่ยใบจะเกิดการไหม้ได้นะครับ ก็ จะสาธิตให้ดูนะครับ ก็ รับชมได้เลยนะครับ แบบนี้นะครับ ก็การฉีดพ่นนะครับ เราจะปัด หัวพ่นขึ้นนะครับ แล้วก็เดินไล่ไปเลย แบบนี้ คือ จะให้ละออง ปุ๋ยเราพุ่งจากด้านล่างขึ้นด้านบนนะครับ ให้เข้าบริเวณปากใบของต้นเมลอน การให้ปุ๋ยทางใบมีส่วนสำคัญมากนะครับ เพราะว่า วิธีการปลูกโดยใช้วัสดุปลูกจะไม่มีธาตุอาหารครบเหมือนกับการปลูกในดินนะครับ ก็เราก็ต้องช่วยมันให้ได้สารอาหารที่พืชต้องการเต็มที่นะครับ ก็ พ่นด้านซ้ายแล้วก็กลับด้านขวานะครับ ปุ๋ยสูตร 15-2-17 เราจะพ่นในช่วงอายุของเมลอน หลังการย้ายปลูก 14-25 วันนะครับ ก่อนที่จะออกดอกตัวเมียในการผสม ก็ ใช้การพ่นที่ประมาณ 2-3 ครั้งต่อวันนะครับ อาจจะผสมเพิ่มสังกะสีทองแดงเข้มข้นเข้าไปด้วยก็ได้นะครับ เพื่อช่วยให้พืชมีภูมิต้านทานเชื้อราและก็แบคทีเรียมากขึ้นนะครับ ก็ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ